อีกไม่กี่วันเลือกตั้งแล้ว 2 วันเองวันอาทิตย์นี้อย่าลืมแต่งตัวสวยๆทาปากแดงๆออกมา ชวนเพื่อนๆข้างบ้านไปด้วย นะแล้วจำเบอร์ให้แม่นนะและกาให้ถูกนะจ๊ะกากบาทนะคะกาให้ลงช่องนะจ๊ะ นะ เอาละ ฝากหัวใจไว้กับชาวชะอวดด้วยได้ไหม รักทุกคนรักจากอู้
ขอเสียงคนรักพี่ตู่หน่อยพี่น้อง เดี๋ยวถ่ายรูปกันก่อน ขอเสียงคนรักพี่ตู่หน่อยพี่น้อง ขอเสียงคนรักลุงตู่ที่ครับพี่น้อง ขอเสียงคนรักลุงสินที่ครับพี่น้อง เลือกเบอร์10ใช่ไหมครับพี่น้อง เลือกเบอร์10ใช่ไหมครับพี่น้อง
รายได้น้อยก็มีสวัสดิการจัดสรรที่ดินไว้ให้ทุกพื้นที่ รวมไทยก็แก้แค้นเพราะลุงคนนี้ที่อยากให้คนดีๆต้องเลือกลุงเลือกลุง จะป่วยฉุกเฉินก็หาหมอได้สิทธิประโยชน์มากมายและบัตรทองและลูกว่า นี่ครูนี่ครูจะได้ผ่อนคลายประเทศไทยไปตลอดได้เพราะว่าลูกเธอลุง
ขอเสียงคนรักลุงตู่หน่อย คนรักพี่ตู่หน่อย ถ้ารักพี่ตู่จริงอย่าทิ้งพี่ตู่14 พฤษภากาให้